สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจนสิพามากิน ก๋วยเตี๋ยวนำตกเส้นบะหมี่นะจ๊ะนี่เส้นบะหมี่ลูกชิ้นหมูยั่วๆเลยนี่เส้นบะหมี่เหลืองนะจ๊ะเนาะก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไป ไปกินกันเลยพี่น้องผักมีโหระพางามๆเลยพี่น้อง โหระพาแล้วก็ผัก กาดหอม มาจ้ะมา แซ่บๆนำกันเลย ซดน้ำก่อน ลูกชิ้น เยอะๆเลยนี่เส้นบะหมี่ อืม แคบหมู นี่เลยพี่น้องบะหมี่ บะหมี่สามก้อน โอ้ปรุงมาแล้วนะจ๊ะใส่พริก พริกผัด อืม อืม ผักกาดหอม อืม อืม ลูกชิ้น มาแล้วจ้าแซ่บๆน้ำกัน เส้นบะหมี่เหลือง เหนียวนุ่มดีจังเลย โหระพาพี่น้องเอ๋ย อร่อยมาก หอมกระเทียมเจียว หมู โอ้โห ลูกชิ้น ลูกชิ้นเป็นสิบเลยพี่น้อง อืม สดน้ำร้อนๆเนี่ยโล่งคอดีแท้ อืม แซ่บคักพี่น้อง โอ้เกือบหมดชามเลย มีลูกชิ้นหมูเต็มชามเลยพี่น้องกินแล้วบ่เบิดหรอกพี่น้อง อิ่มเลยพี่น้องบัดนี้แซ่บมาก หอมกระเทียมเจียว เส้นบะหมี่ก็เหนียวนุ่มดีไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย